แจกลิงก์จัดบ้าน 10 จำนวน 5 แบบ สนับสนุนโดยผู้ใช้โค้ดแก้วกล้าทุกท่าน หากใช้ลิงก์จัดบ้านแล้วชอบ อย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับ จะได้มีลิงก์จัดบ้านใหม่ๆ มาใช้กันอีก ผังบ้านทั้งหมดออกแบบโดยทีมงานบูปินซูซีต้องการผังบ้านเป็นของคุณเอง สั่งออกแบบได้ที่เว็บ blueprintcoc.com ใช้โค้ดแก้วกล้าลด 10% ทุกแพ็คในเว็บ แบบที่ 1 สายฟาร์มฐานเฝ้าแคนที่นักออกแบบบ้านแนะนำลาวา1ตัว และบอลลูน1ตัว บ้านและเสาลาวาเป้าหมายเดียวอยู่กลางฐาน ซึ่งตรงกลางมีคลังเก็บทรัพยากรที่ได้รับการป้องกันเป็นอย่างดี แบบที่ 2 สายฟาร์มแบบครีเอทีฟฐานเฝ้าแคนที่นักออกแบบบ้านแนะนำมังกร1ตัว และธนู 15 ตัว ฐานนอกรีตที่ใช้การออกแบบบล็อกที่แปลกใหม่ และกำแพงได้เปิดเพื่อล่อทหารเข้ามาด้านในคลังเก็บทรัพยากรอยู่ข้างในฐาน แบบที่ 3 สายดันถ้วย ฐานเฝ้าแคนที่นักออกแบบบ้านแนะนำธนู 35 ตัว หรือ super minion 2 ตัวเนื้อราคาหัว 1 ตัว และธนู 5 ตัวเสาลาวาที่โดดเดี่ยวเพื่อลดพลังโจมตีการชิ่งจากมังกรไฟฟ้า โดยทั้งหมดออกแบบมาเป็นทรงกล่องค่อนข้างกระทัดรัด และออกแบบให้สิ่งก่อสร้างข้างนอกไม่โดนโจมตีฟรี กับดักป้องกันสำหรับ meta ล่าสุดเพื่อดึงไม่ให้ศัตรูเก็บ 50% ได้ บ้านวางไว้ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้ แบบที่ 4 สาย war กัน 2 ดาวฐานเฝ้าแคนที่นักออกแบบบ้านแนะนำ super minion 2 ตัวและราคาหัว 1 ตัว และธนู 5 ตัว หรือลาวา 1 ตัว และบอลลูน 1 ตัว เสาลาวาตั้งเป็นเป้าหมายเดียวทั้ง 2 ป้อม ออกแบบมาแบบแคบและกระทัดรัด ออกแบบแบบกึ่งสมมาตรเพื่อกำจัดคู่ต่อสู้ มีการดักอยู่หลายตำแหน่ง กระจายความคุ้มค่าทั่วบ้าน มุมของการเข้าจากจุดใดก็ตาม จะทำให้ตอนท้ายลำบาก โดยเฉพาะถ้าเข้าตรงที่ดักนะครับ จะลำบากมากๆเลยศาลากลางอยู่กลางฐาน ลดความคุ้มค่าแก่การใช้เครื่องจักร แบบที่ 5 สายวอริกการ 3 ดาว ฐานเฝ้าแคนที่นักออกแบบบ้านแนะนำ super minion 2 ตัวและราคาหัว 1 ตัว และธนู 5 ตัว ออกแบบแบบไม่สมมาตรและกระทัดรัด อาวุธถูกวางเป็นวงแหวนรอบเสาลาวา ตอนนี้เสาลาวาทั้งสองป้อมถูกตั้งค่าเป็นหลายเป้าหมาย เพื่อป้องกัน meta นี้ ป้องกันเทสลาไว้ในช่องว่างทำให้การเล่นทหารอาจไม่ไปตามเส้นทางที่วางแผนไว้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้ว สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วก้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง
Best of the best, we will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.